ปัญญานาคาทรงธรรมานะครับ เป็นผู้บริหารของบริษัทตองแปด Evolution ประเทศไทยจำกัดครับ ก็ธุรกิจของผมเนี่ยก็คือแอปพลิเคชัน เป็นแพลตฟอร์มที่เหมือนตัวกลางเชื่อมต่อระหว่างผู้ให้บริการนวด และก็ผู้ใช้บริการนวดครับ ในอนาคตเนี่ยไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยก็ตาม ท่านสามารถที่จะใช้บริการนวดได้ทั้งในนอกสถานที่เพียงปลายนิ้วสัมผัส เปิดโทรศัพท์มาใช้บริการได้เลย
วันนี้มารับรางวัลเกี่ยวกับอะไร
ครับผม เป็นรางวัลนักพัฒนานวัตกรรมดีเด่นครับ ก็เราให้บริการได้ประมาณ 1 เดือนครับผมก็ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ผลตอบรับก็ในเดือนแรกเนี่ยรู้สึกจะ ยังธรรมดาอยู่ครับ แต่ว่าประมาณต้นเดือนที่ผ่านมา1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามียอดขายเป็น 2 เท่าของเดือนที่แล้วทั้งเดือนครับเรามีทั้งผู้ให้บริการที่เป็นร้านสปาร้านนวด และก็ผู้ให้บริการที่เป็นหมอนวดอิสระด้วยครับ คือคุณสามารถที่จะใช้บริการได้ทั้ง2อย่างเลย คุณสะดวกที่บ้านคุณก็โทร ใช้แอปพลิเคชันเรียกตามหมอมานวดที่บ้าน ถ้าเกิดคุณสะดวกที่จะไป ที่ร้านคุณก็สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันของเราติดต่อกับผู้ให้บริการที่เป็นร้านสปาได้ครับ
คิดว่าจุดเด่นของแอปพลิเคชันเราคือ
เรา มีความปลอดภัยในการใช้บริการคุณไม่จำเป็นต้องกลัวผู้ให้บริการเนี่ยโกงเงินคุณ แล้วก็คุณไม่จำเป็นที่จะต้องระแวงว่าผู้ให้บริการของเราเนี่ยมีความปลอดภัย อันตรายหรือเปล่า จะมีอาชญากรรมอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยดูแลตรงนี้ให้ทั้งหมดครับ ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลยครับผม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีทีมงานคอยดูแล คอยให้บริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ ก็ยังไงต้องลองดูครับ ของใหม่ย่อมดีกว่าของที่มีอยู่แล้วครับผม ขอบคุณมากครับ
ถ้าเกิดเขาสนใจพูดชื่อแอปอีกทีนึงค่ะ
ครับแอปพลิเคชันชื่อ 888 Massage and Spa ครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เลยครับ